มาแล้วครับ iPhone สิบเจ็ด นะคะใครที่จองเครื่องแล้วหรือซื้อเครื่องแล้วนะครับ Gizmo เรามีสินค้าดีๆ มานำเสนอครับ ป้องกัน iPhone ของคุณให้ยังคงหล่อเท่อยู่เหมือนเดิมนะฮะแบบนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นฟิล์มหรือเลนส์นะฮะเดี๋ยวจะมีรุ่นไหนกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับเบสอีกครั้งแล้วนะครับ กับสินค้าดีๆจากแบรนด์ Gizmo นั่นเองนะฮะวันนี้ใครที่ซื้อ iPhone สิบเจ็ด แล้วนะครับ บอกเลยว่าสินค้าเหล่านี้สำคัญกับพวกคุณมากๆนะฮะวันนี้เราจะมานำเสนอทั้งในรูปแบบของฟิล์มนี่ฟิล์มแบบนี้นะฮะเดี๋ยวจะมีรุ่นไหนบ้าง เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะฮะแล้วก็นอกจากนี้นะฮะเรายังมีทั้ง Lens Shield นะครับผม Lens Aluminium และตัวใหม่ล่าสุดของเรา Octagon Lens นั่นเอง หน้าตาจะเป็นยังไงแล้วจะดีแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ครับแล้ววันนี้นะครับเราจะมาทดลองกันว่า ฟิล์มของเราแข็งแกร่งแค่ไหนนะฮะอุปกรณ์ของเรามีพร้อมดังนี้เลยนะฮะนี่จะมีอุปกรณ์ที่ทำให้เป็นรอยขีดข่วนแบบนี้นะครับผมแล้วก็แรงกระแทกหนักๆแบบนี้นะฮะโอ้ยบอกเลยว่าเราไม่ได้มากันเล่นๆนะฮะ นี่นะฮะสำหรับแรงกระแทกนะฮะเราจะลองใช้กับเจ้าตัวนี้เลยนะฮะเรามาดูกันว่าจะแข็งแรงแค่ไหนนะฮะสำหรับฟิล์มของเรานะฮะนอกจากนี้นะครับเรายังมีการป้องกันน้ำได้ดีแค่ไหนด้วยนะฮะนี่เดี๋ยวเราจะมาลอง test กันนะฮะว่าหยดน้ำลงไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมมาเริ่มกันที่ตัวแรกของเรากันเลยนะครับแน่นอนครับซื้อมือถือมาใหม่ๆนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือหน้าจอนั่นเองนะฮะวันนี้เรามีฟิล์มนะครับในการที่จะมาช่วยป้องกันนะครับและอย่างที่บอกนะครับว่าเครื่องใหม่ๆแบบนี้นะฮะแล้วก็เราใช้เป็นคนที่ใช้โทรศัพท์กันบ่อยเนาะโทรศัพท์ของเราเนี่ยเราใช้หน้าจอกันเยอะมากๆนะฮะดังนั้นการปกป้องด้วยฟิล์มเนี่ยจึงสำคัญมากๆนะฮะทั้งช่วยในการยืดอายุการใช้งานนะครับแล้วก็สามารถป้องกันการตกกระแทกวันนี้ Gizmo เลยมีสินค้าดีๆอย่างฟิล์มนะฮะมีหลากหลายรุ่นมากๆฮะแต่ละตัวเนี่ยมีคุณสมบัติแตกต่างกันนะฮะแล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างหลากหลายเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละตัวจะมีข้อดีเป็นยังไงกันบ้างนะฮะแล้วก็แน่นอนครับฟิล์ม Gizmo ขึ้นชื่อเรื่องใสคงทนและ touch ลื่นๆยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับครับมาเริ่มกันที่ตัวแรกของเราเลยนะครับฟิล์มดีๆของเราตัวแรกเลยนั่นก็คือฟิล์ม matte นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับเป็น Full Glass Matte นะครับบอกเลยว่าตัวนี้เต็มจอนะครับแล้วก็สามารถ touch ได้อย่างลื่นมากๆเลยทีเดียวนะฮะแน่นอนครับฟิล์ม matte หรือภาษาไทยที่ชาวบ้านเรียกกันนะฮะก็คือฟิล์มด้านนั่นเองนะฮะฟิล์มด้านตัวนี้นะครับดีมากๆก็คือสามารถใช้ในที่แจ้งได้ดีนะครับก็คือเวลาเราอยู่ในที่แจ้งเนี่ยโดนแดดมากๆนะฮะเราก็ไม่ต้องไปดันแสงจนมากจนเกินไปนะฮะเราก็ยังสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะฮะและที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับช่วยลดรอยนิ้วมือที่จะเกิดขึ้นบนแผ่นฟิล์มได้ดีมากๆเลยครับด้วยผิวสัมผัสที่เป็นแบบด้านนะครับก็จะสามารถ touch ได้อย่างลื่นนะครับแล้วก็ไม่ทิ้งรอยนิ้วมือนะครับใครที่เป็นคนที่ใช้งานกลางแจ้งนะครับหรือว่า จะอยู่ในที่มืดก็ตามนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ดีมากๆนะครับ และมาต่อที่ตัวที่สองของเรานะครับ ใครที่ชอบแบบความ private นะฮะ หรือว่าความเป็นส่วนตัวมากๆนะฮะ ตัวนี้เหมาะกับพวกคุณมากๆครับ นั่นก็คือฟิล์ม Full Guard Privacy นั่นเอง ตัวนี้นะครับจะช่วยป้องกันให้การมองจากด้านข้างนะครับเป็นศูนย์ได้เลยทีเดียวนะฮะ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ สิบแปด องศาเป็นต้นไปนะครับ เราจะมองจากด้านข้างเนี่ย สิบแปด องศา หน้าจอก็จะค่อยๆมืดลงมืดลง และจะมืดสนิทที่ สี่สิบห้า องศานั่นเองครับผม เวลาอยู่บนรถหรือว่าบนรถไฟฟ้าก็ตามนะครับ และต้องการความเป็นส่วนตัวแบบสูงๆนะฮะ แล้วแบบไม่มีใครสามารถมองจอของคุณได้ ตัวนี้เหมาะกับคุณมากๆครับ และที่สำคัญตัวนี้นะครับ อาจจะทอนแสงของหน้าจอลงไปนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ทำให้หน้าจอของคุณดูมืดเลยแม้แต่น้อยครับผมเพิ่มแสงจากหน้าจอได้ แล้วก็ทำให้สามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเหมือนเดิมเลยครับ และมาต่อกันที่ตัวที่สามของเรานะครับ นั่นก็คือฟิล์มใสนั่นเองนะฮะหรือ Full Glass Clear นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับใครที่ชอบความเป็นธรรมชาตินะฮะแล้วก็เป็นปกติของ iPhone นะครับก็คือหน้าจอของเขาเนี่ยก็จะมีสีสันที่คมชัดอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ไม่อยากจะลดทอนสีสันนั้นไปนะฮะตัวนี้จะเหมาะกับพวกคุณมากๆนะครับเป็นฟิล์มใสนะครับมีขนาดที่พอดีกับหน้าจอเป๊ะๆนะครับแล้วก็พอติดเข้าไปนะครับช่วยป้องกันไม่ให้โทรศัพท์ของคุณนะครับเป็นริ้วรอยได้เลยนะครับผมและนอกจากนี้นะครับเพียงแค่เช็ดนะครับก็จะสามารถลบลายนิ้วมือที่ติดอยู่บนฟิล์มได้อย่างง่ายดายครับไม่ทิ้งคราบไว้เลยนะฮะตัวนี้นะฮะใครที่ชอบแบบสีคมๆสีจัดๆและแบบชัดเจนนะฮะตัวนี้เหมาะกับพวกคุณเลยครับและมาที่ฟิล์มตัวสุดท้ายของเรานะครับนั่นก็คือฟิล์ม Blue Light นั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ใช้หน้าจอเป็นประจำนะฮะแล้วก็ต้องจ้องหน้าจอนานๆนะครับฟิล์มตัวนี้นี่เหมาะกับเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยป้องกันแสงสีฟ้านะครับที่จะส่งผลกระทบต่อตาของเรานะฮะทำให้ตาเสียหรือว่ามีผลข้างเคียงมากมายมหาศาลเลยนะฮะก็ตัวนี้จะสามารถป้องกันได้นะฮะและแน่นอนครับด้วยการป้องกันแสงสีฟ้าแล้วเนี่ยไม่ได้แค่ป้องกันแค่นั้นนะฮะยังมีการป้องกันหน้าจอการตกแตกตกกระแทกเป็นอย่างดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับและแน่นอนครับฟิล์มของ Gizmo ก็ต้องมาพร้อมกับความทัชลื่นๆใช้งานสะดวกสบายนะครับแล้วก็ไม่ลดทอนแสงของหน้าจอมากจนทำให้รู้สึกแย่นะครับแล้วก็หน้าจอยังคงส่องสว่างได้ใช้งานได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเป็นอย่างดีเลยครับผมเรามาสรุปกันดีกว่าครับว่าสำหรับฟิล์มทั้งสี่ตัวเหมาะกับใครบ้างนะครับเริ่มที่ตัวแรกนะครับอย่างที่บอกครับว่าเป็นฟิล์ม matte นะครับฟิล์ม matte เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการความสะอาดสะอ้านแบบหน้าจอไม่มีทิ้งรอยนิ้วมือไว้นะครับแล้วก็ยังสามารถ touch ได้ลื่นใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็ชอบสัมผัสของฟิล์มด้านที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเขาเลยนะครับตัวนี้ก็เป็น choice ที่เหมาะสำหรับเพื่อนๆทุกๆคนครับผมส่วนตัวต่อไปนะครับ Privacy สำหรับใครก็ตามที่ต้องการความเป็นส่วนตัวแบบพิเศษนะครับป้องกันไม่ให้คนมองจากด้านข้างนะฮะตัวนี้นี่เหมาะกับเพื่อนๆทุกคนมากเลยครับผมตัวต่อไปนะครับก็คือฟิล์ม clear นั่นเองนะครับเป็นฟิล์มใสนะครับก็คือใครที่ชอบความเป็นธรรมชาติการ touch การดูหน้าจอด้วยสีที่เป็นปกติของ iPhone อยู่แล้ว ตัวนี้เหมาะกับเพื่อนๆมากเลยครับและสุดท้ายนะครับสำหรับคนที่ใช้หน้าจอนานๆนะครับแล้วก็ใช้เวลาในการเพ่งจอนานๆแล้วก็ต้องการการป้องกันเป็นอย่างดีนะครับตัวนี้จะเหมาะกับคุณนะครับนั่นก็คือฟิล์ม Blue Light นั่นเองเพื่อนๆสามารถดูได้เลยนะครับว่าแบบไหนที่เพื่อนๆต้องการและเหมาะกับเพื่อนๆสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยครับ และแน่นอนครับเรามีฟิล์มที่ปกป้องหน้าจอของเราแล้วนะฮะอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆนะฮะใครที่ใช้ iPhone เนี่ยรู้กันดีเลยนั่นก็คือการปกป้องเลนส์กล้องนั่นเองนะครับวันนี้เรามีถึงสามรูปแบบมาให้ได้เลือกสรรกันนะครับว่าชอบเป็นแบบไหนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็น Lens Aluminium นะครับก็จะเป็นแบบอลูมิเนียมทั้งอันนะฮะแล้วก็จะเป็นแบบวงกลมนะครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่มีและแข็งแรงมากๆก็นั่นก็คือ Lens Shield นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบใสหรือแบบดำนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งมาใหม่ล่าสุดเลยครับนั่นก็คือเลนส์แบบ octagon นั่นเองนะครับเป็นเลนส์แบบแปดเหลี่ยมนะจะทำให้ กล้องของคุณเนี่ยดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะฮะบอกเลยนะครับว่ามันดีมากๆและแข็งแรงทนทานมากๆครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับมาเริ่มกันที่ตัวแรกของเราเลยนะครับนั่นก็คือ Lens Aluminium นั่นเองนะครับผม Lens Aluminium นะครับบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยมีความทนทานแข็งแรงมากๆเลยนะครับก็สามารถติดได้ที่บริเวณกล้องของเราตรงตัวกล้องได้เลยนะครับก็สามารถวางลงไปแล้วก็สามารถติดได้อย่างง่ายดายนะครับตัวเลนส์นะครับทำมาจากอลูมิเนียมนะครับป้องกันการกระแทกนะครับแล้วก็ป้องกันรอยขีดข่วนที่จะเกิดขึ้นบนเลนส์ได้นะครับนอกจากนี้นะครับตรงบริเวณด้านหน้านะครับเป็นกระจกนิรภัยพิเศษเลยนะครับป้องกันไม่ให้การกระแทกส่งผลถึงกล้องของคุณได้นะฮะใครที่เคยใช้โทรศัพท์ iPhone นะครับแล้วตกแล้วเนี่ยกล้องเนี่ยเกิดตกแล้วแบบกล้องแตกเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยครับว่าเรื่องใหญ่มากๆนะฮะเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เคยมีประสบการณ์แบบนี้นะฮะบอกเลยว่าช้ำใจสุดๆเลยนะฮะกับการเจอเรื่องแบบนี้นะครับและแน่นอนครับตัวนี้จะมาช่วยป้องกันไม่ให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นกับพวกเราทุกๆคนนะครับผมผมบอกเลยว่าตัวนี้เหมาะสมมากๆครับและที่สำคัญมีหลากหลายสีให้เลือกเลยตามนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น iPhone สิบเจ็ด นะครับนี่ iPhone สิบเจ็ด จะมีสีนี้ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ iPhone Air นะครับก็จะมีแบบนี้ครับผมและสุดท้ายนะครับก็คือ iPhone Pro และ Pro Max ก็จะขึ้นแบบนี้เลยหลากหลายสีมากๆนะฮะเลือกสีให้เหมาะให้แมทกับ iPhone ของเพื่อนๆทุกคนเลยนะฮะบอกเลยว่ายิ่งเราใส่อลูมิเนียมเลนส์แล้วเนี่ยจะทำให้โทรศัพท์ของเพื่อนๆทุกคนเนี่ยดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะฮะใครที่สนใจนะฮะก็สามารถเลือกสีให้แมทกันได้เลยครับและมาที่ตัวต่อไปของเราเลยนะครับนั่นก็คือ Lens Shield นั่นเองนะฮะเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องมี Lens Shield Lens Shield นะครับก็จะสามารถปกป้องมากกว่าแค่ตัวเลนส์กล้องนะครับก็คือยิ่ง iPhone สิบเจ็ด นะฮะเราจะเห็นเป็นแถบแบบนี้นะครับ Lens Shield ก็คือครอบไปทั้งแถบนี้เลยนะฮะบอกเลยนะครับว่าปกป้องเต็มที่เต็มพิกัดมากๆเลยนะฮะตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสีไหนนะฮะก็สามารถใช้ Lens Shield ได้นะฮะยิ่งใช้คู่กับเคส Gizmo แล้วบอกเลยครับดีสุดๆไปเลยนะครับก็จะช่วยป้องกันตั้งแต่บริเวณนี้นะครับก็คือเลนส์กล้องเนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะครับและที่สำคัญคือลามไปจนถึงนี่ครับตรงเซ็นเซอร์นี่และก็แฟลชนะครับทำให้ป้องกันได้ทุกส่วนของกล้องเลยนะครับใครที่อยากได้การป้องกันแบบขั้นสุดนะฮะ Lens Shield เหมาะกับพวกคุณแน่นอนครับครับและสำหรับ Lens Shield นี่นะครับก็เมื่อติดไปแล้วนะฮะบอกเลยครับว่านอกจากแข็งแรงนะฮะยังสามารถคงประสิทธิภาพของการถ่ายรูปได้เป็นอย่างดีนะฮะไม่ว่าจะ ถ่ายรูปนะฮะแบบไหนนะฮะหรือตั้งฟิลเตอร์แบบไหนนะฮะไม่มีผลแน่นอนครับทำให้ภาพยังคงคมชัดชัดเจนแน่นอน มีด้วยกันสองสีนะครับนั่นก็คือสี clear ก็คือสีใสนั่นเองนะฮะและอีกอันนึงก็คือสี black นั่นเองสีดำนะครับเลือกให้ match กับโทรศัพท์ของเพื่อนๆได้เลยครับผมและมาที่เลนส์ตัวใหม่ของเรานะครับมาเปิดตัวกันตรงนี้เลยนะฮะนั่นก็คือเลนส์ Octagon นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าเป็นเลนส์ที่ดีไซน์มาเป็นพิเศษสำหรับ iPhone สิบเจ็ด Series เลยนะฮะเป็นเลนส์ที่มีลักษณะเป็นแบบแปดเหลี่ยมนะฮะบอกเลยครับว่าดูหรูหราดู luxury สุดๆไปเลยนะฮะ ด้วยความที่ไอโฟน สิบเจ็ด เนี่ยมีหลากหลายรุ่นนะครับเราก็ออกแบบมาให้เหมาะกับแต่ละรุ่นแตกต่างกันไปนะครับอย่างเช่นจะเป็นแบบเลนส์หนึ่งชิ้นนะฮะก็จะเหมาะกับ iPhone Air แบบนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นแบบสองชิ้นนะฮะก็จะเหมาะกับ iPhone สิบเจ็ด รุ่นปกตินะครับก็จะสามารถครอบได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับสายจัดเต็ม iPhone นะฮะก็ต้อง iPhone สิบเจ็ด Pro Max แบบนี้นะฮะก็สามารถวางทับแล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างปกติเลยนะครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นอลูมิเนียมนะครับทั้งตัวนะครับก็จะมีความเงางามดู luxury มากๆนะครับใครที่ชอบแบบที่มันดูดีนะฮะแบบ ควักโทรศัพท์ออกมาปุ๊บว้าวดูดีดูว้าวทันทีเลยนะฮะ ต้องเลนส์ Octagon เท่านั้นครับแล้วก็สำหรับสีนะครับสำหรับ iPhone สิบเจ็ด ก็จะมีสีตามนี้นะครับ และสำหรับ iPhone Air ก็เช่นเดียวกันครับก็จะมีสีให้เลือกตามนี้เลย และสุดท้ายนะฮะ iPhone Pro กับ Pro Max นะครับเราก็จะมีสีให้เลือกแบบนี้ นะครับเพิ่มความแข็งแรงทนทานให้กับเลนส์กล้องของคุณได้อย่างดีทีเดียวนะฮะครับก็มาสรุปกันที่เลนส์ของเรานะฮะว่าจริงๆแล้วเลนส์ของเราเหมาะกับใครเหมาะกับคนไหนบ้างนะครับก็มาสรุปกันง่ายๆนะครับก็มีเลนส์อลูมิเนียมเป็นวงกลมนะครับใครที่ชอบแบบธรรมดาแบบดูดีดูเรียบเนียนนะครับก็เป็นเลนส์แบบอลูมิเนียมอันนี้ผมแนะนำเลยนะครับเพราะว่ามีทั้งการป้องกันระดับ ไนน์ เอช นะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังสามารถเลือกสีให้เหมาะกับเครื่องของเพื่อนๆได้ด้วยนะครับผมและอันต่อไปนะครับนั่นก็คือ Lens Shield นั่นเอง Lens Shield เนี่ยสำหรับคนที่ต้องการการปกป้องระดับแบบขั้นสุดไม่ใช่แค่ปกป้องแค่เลนส์กล้องแต่ปกป้องตัวเซ็นเซอร์ของกล้องไปด้วยและแฟลชด้วยนะครับเหมาะกับเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะครับใครที่ต้องการการปกป้องแบบระดับสุด Lens Shield คือคำตอบครับและสุดท้ายเลนส์ตัวใหม่นะฮะนั่นคือเลนส์ Octagon นั่นเองสำหรับคนที่ชอบความแปลกใหม่นี่อันนี้บอกเลยว่าแปลกใหม่จริงๆนะฮะอันนี้ก็เพิ่งเคยเห็นเลยนะครับบอกเลยว่าตัวนี้ไม่ใช่แค่แปลกใหม่อย่างเดียวยังดูพรีเมียมมากๆนะครับมาพร้อมกับการป้องกันแบบ ไนน์ เอช เช่นเดียวกันนะครับตัวกระจกเนี่ยป้องกันรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดีและตัวอลูมิเนียมก็ดูเงางามสดใสเหมาะกับเครื่องของเพื่อนๆทุกๆคนเลยครับ และทั้งหมดนี่นะครับก็คืออุปกรณ์เสริมสำหรับ iPhone สิบเจ็ด Series นะครับใครที่ซื้อแล้วนะครับก็อย่าลืมมาจับจองมาซื้อมาสอยกันไปได้นะครับบอกเลยครับว่าสิ่งเหล่านี้นะครับจะช่วยให้ iPhone ของเพื่อนๆเนี่ยแข็งแกร่งยิ่งขึ้นแล้วก็รักษาทนุถนอมให้ iPhone ของเพื่อนๆเนี่ยยังคงดูใหม่อยู่เสมอนะครับเลือกแบบที่เหมาะกับเพื่อนๆได้ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มทั้งสี่แบบนะครับแล้วก็เลนส์อีกสามแบบนะครับบอกเลยว่าทุกอย่างจะช่วยให้ ยืดอายุการใช้งานของ iPhone ของเพื่อนๆ ได้อย่างดียอดเยี่ยมเลยครับผม และทั้งหมดนี้นะครับก็สามารถหาซื้อได้แล้วที่ Gizmo ทั้ง สิบเอ็ด สาขานะครับ ตอนนี้บางสาขากำลัง renovate อยู่นะครับ อาจจะรออีกนิดนึงนะฮะ แล้วก็จะเป็นร้านใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมแน่นอนครับ และนอกจากนี้นะครับยังสามารถหาซื้อได้แล้วที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ และช่องทางออนไลน์ของพวกเราเลยครับ ตามนี้เลยครับ และก่อนจากกันวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะไม่พลาด gadget ดีๆ ที่จะทำให้ชีวิตของเพื่อนๆ สะดวกสบายยิ่งขึ้นกับ Gizmo Gadget ไอ ที เพื่อชีวิตดีๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม วันนี้เบสขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ